สวัสดีครับพบกับพี่ปุ๊บูมเมอแรงนะครับวันนี้ก็จะมีเป็นเครื่องร่อนบูมเมอแรงได้เช่นกันนะครับใส่แผ่นหางด้านล่าง ด้านบนบินกลับบินตรงยังไงเดี๋ยวมาดูเอาเริ่มจากการประกอบก่อนนะครับ ปีกก็จะมีโค้งนะครับ และส่วนแหลมให้เราหันไปด้านหลังนะครับโค้งหันมาด้านหน้านะครับ ใส่ไปเลยถ้าดึงตรงมันจะติดตัวล็อกนะครับให้น้องๆดึงสลับซ้ายขวานะครับ จับให้ใกล้ชิดโคนที่สุดนะครับ นี่ ด้านหางก็เหมือนกันนะครับจะมี2รูบินตรงกับบินกลับมือใหม่หัดเล่นให้เรารู้น้ำหนักมือเราใส่บินตรงก่อนนะครับ เหมือนกันครับโค้งน้ำแหลมกับโค้งมนๆหันมาหน้าเครื่องนะครับ ให้เราจับกระชับให้มากที่สุดนะครับอย่าไปจับแบบนี้นะอาจจะหักด้านนี้ได้นะครับนี่ครับ เราก็จับโคนๆนะครับ ให้เรามันพอดีร่องมันนะครับ วิธีถอดออกก็เหมือนกันนะครับ จับแบบนี้ก็ได้ โยกออกนะครับ เวลาใส่ก็เอานิ้วดัน โยกเข้านะครับ โอเคถ้าประกอบแล้วครับมันก็จะเหนียวๆนะครับเหนียวทนนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมคลิปการบินภาคสนามกันนะครับว่าบินกลับอย่างไรนะครับไปเลยครับ
เดินเก็บจะใส่ด้านบนนะครับก็จะบินย้อนกลับแบบบูมเมอแรงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูด้านบนนะฮะว่าจะย้อนกลับอย่างไรนะครับ ส่วนวิธีการพุ่งนะครับ ตะแคงนะ พุ่งไปแล้วเขาจะบินวนกลับนะครับ นี่เป็นโฟม EPP นะครับจะทนนะครับไม่แตกหักง่ายนะครับหัดกับพื้นนะครับ หลายๆท่านคิดว่าเป็นโฟมแล้วจะหักนะครับตัวนี้ฉีดมานะฮะ นี่ครับ ดูหัวนะครับ ไม่มีรอยเลยนะฮะบินได้ไหมดูอีกรอบ นี่ครับอัตราการร่อนนะฮะ
โอเคครับชมคลิปการเล่นไปแล้วนะครับพื้นที่สำคัญนะครับค้นหาที่โล่งกว้างด้านนอกบ้านเล่นนะครับอย่าใกล้หลังคาต้นไม้สระน้ำนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับพี่ปุ๊บูมเมอแรงขอบคุณครับ